เมื่อมีคู่ชีวิตแล้วนะคะ ให้ดูแลตัวเอง อย่าไปปล่อยตัวนะคะ ทุกคนนะคะซีรีส์นะคะชีวิตแต่งงานทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ อี พี ที่สิบสี่มาแล้วค่ะทุกคนนะคะ อี พี นี้นะคะอยากจะฝากหนึ่งข้อนะคะ ซึ่งมันเป็นข้อที่สำคัญนะคะ มันจะละเลยข้อนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็คือการดูแลตัวเองอย่าปล่อยตัวนะคะ เพราะว่าการที่เรามีมามีชีวิตคู่เนี่ยใช่ไหมคะ การที่เรายังดูดีนะคะ ยังเขาเรียกว่าอะไร ยังดูแลตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการรักคู่ชีวิตให้เกียรติคู่ชีวิตของเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เขาก็จะรู้สึกภูมิใจอะนะคะ ที่มีคู่ชีวิตที่ยังสวยอยู่ยังดูดีอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันเราก็รักตัวเองด้วยใช่ไหมคะ เราเห็นตัวเองดูดีนะคะ เราเห็นตัวเองสุขภาพดีเนี่ยนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ รักตัวเองนะคะ ทำให้ เรามีสุขภาพร่างกายนะคะ ที่โอเคเราสามารถใช้ชีวิตนะคะ กับคนรักของเรานะคะ ไปอีกนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการรักทั้งตัวเองแล้วก็รักทั้งคู่ชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย จริงๆแล้วนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงด้วยนะคะ คืออ่าผู้ชายเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการนะคะ มอง คือส่วนมากคนเราอะนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายหรอก ผู้หญิงทุกคนอะจะตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะคะ แล้วทีเนี้ยพอเวลาที่เรามามีชีวิตคู่กันใช่ไหมคะ ส่วนมากเราพอเราแต่งงานกันแล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยดูแล เพราะว่าเราบอกว่าเราไม่ได้โฟกัสที่จะ แบบเราไม่แต่งตัวไปให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่หลักคิดแบบนั้นนะคะ คือเราแต่งตัวเพื่อที่จะ คือให้เกียรตินะคะ คู่ชีวิตแล้วก็ยังรักตัวเองด้วยนะคะ คือการแต่งตัวการดูแลตัวเองเนี่ยมันเป็นการรักตัวเองด้วยนะนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแต่งตัวดีนะคะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกดีๆกับตัวเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะหนึ่งหลักคิดที่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ใช้ในการทำชีวิตคู่ให้ประสบความสำเร็จก็คืออย่าอย่าปล่อยตัวนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องยากเนาะสำหรับผู้หญิงนะคะ แต่ว่าอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ละกันนะคะ บางคนบอกว่าอุ้ยแค่ดูแลครอบครัวนะคะ ดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เครียดอยู่แล้วนะคะ ยังจะต้องมา ดูแลตัวเองเพื่อใครอะไรอย่างนี้อีกใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนคิดแบบนี้ค่ะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ ถ้าเราตั้งว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่อง อ่า ลำบากเนี่ยเราก็จะไม่ทำมันนะคะ ให้คิดซะว่า อ่าเหมือนเหมือนกับตัวหน่อยเองนะคะ ซึ่งผู้หญิงทุกคนเนี่ยใช่ไหมคะ พอมีลูกแล้วเราก็จะรู้สึกว่าการควบคุมตัวเอง การรักษาหุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมคะ เราก็ต้องพยายามนะคะ ที่จะคือเรามีความตั้งใจอะที่จะดูแลตัวเองตลอดเวลา คือเราจะไม่ปล่อยตัวไปเลยเหมือนว่าไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ อาจจะลุกมาแต่งตัว แต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ สวยในแบบฉบับของเรานะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในตอนนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจเลย คือคนแรกที่ก่อนที่จะแต่งงานกันมาเนี่ยโหสวยพริ้งเลย แต่พอมาอยู่กันมาแล้วคือผมก็ไม่หวี <laughs> หน้าตาก็ไม่แต่งเลย แต่ก่อนหูแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะคะ ให้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคู่ที่จะประสบความสำเร็จ แต่มันก็เป็นความสำคัญบ้างที่จะต้องดูแล เพราะว่าคนเราก็ต้องอยู่กันด้วยภาพลักษณ์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะให้คู่ชีวิตมีความสดชื่นนะคะ ในการที่อยู่ด้วยกันกับเราก็ดูแลตัวเองนะคะ เราก็รู้สึกดีกับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ คิดซะว่า เรามีความตั้งใจอะที่จะทำ เขาเรียกว่าอะไรมีหลักคิดที่ถูกต้องว่าเราจะดูแลตัวเองนะคะ ไม่ให้ เป็นคนที่น่าเกลียดหรือว่า เหมือนไม่ได้ให้เกียรติคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตั้งใจนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่เป็นคนที่ปล่อยตัวเองนะคะ นั่นแหละนะคะ ก็แค่นี้ก็ถือว่าทำให้ชีวิตคู่นะคะ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็หลักคิดอย่างนี้แล้วกันนะคะ มนุษย์ทุกคนไม่มีใครอยากจะกลับมานะคะ หาคนที่ขี้บ่นอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะสมมุติว่า ในคลิปที่แล้วหน่อยพูดเรื่องความขี้บ่นอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากกลับบ้านมาเจอคนที่ขี้บ่นตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดว่าเราคือไม่สวยด้วย <laughs> ขี้บ่นด้วยนะคะ คือหน้าตาก็ไม่แต่งแล้วปล่อยตัวเองเป็นยายเพิงเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะคะ แบบนี้เพราะฉะนั้นก็จงดูแลตัวเองนะคะ ในแบบฉบับของเราให้มันดีที่สุดในเวอร์ชั่นตอนนั้นนะคะ ดูแลตัวเองอย่าใช้หลักคิดนี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะต้องแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนั้น แต่ให้ทำเป็นนิสัยเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เราทำอยู่ตลอดว่าเราเนี่ยคือคนที่ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะ แล้วมันจะเป็นเรื่องปกติสำหรับเรานะคะ นี่แหละก็จะทำให้ชีวิตคู่นะคะ ง่ายขึ้นนะคะ รักกันง่ายขึ้นนะคะ เกิดความภูมิใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เราก็ให้เกียรติคู่ชีวิตรักตัวเองด้วยรักคู่ชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้สึกภูมิใจที่มีเรานะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งข้อเล็กๆนะคะ แต่ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับผู้ชายนะคะว่าอ๋อถ้าผู้หญิงไม่สวยฉันจะไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันคือการให้เกียรติละกันนะคะ คุณรักกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองนะคะ ไม่ปล่อยตัวนะคะ ทั้งสวยทั้งหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคู่ชีวิตกันมันก็ทำให้ความรักของคุณนะคะ รักกันมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ